รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไอเดียบ้านนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าไอเดียบ้านเนี่ยจะมีบ้านสวยๆมากมายหลากหลายสไตล์นะคะ เพื่อมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้นำไปศึกษาและเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการก่อสร้างบ้านของตัวเองค่ะ และวันนี้นะคะ เราก็ได้พาทุกท่านมาพบกับบ้านขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ และซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เป็นของคุณวรวุฒิธนเรืองศิริคุณนะคะ ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ และบ้านหลังนี้จะเป็นยังไง จะสวยขนาดไหน ไปติดตามรับชมรีวิวนี้กันเลยจ้าค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นบ้านชั้นเดียวหลังเล็ก ขนาดกระทัดรัดค่ะ โครงสร้างจะเป็นโครงสร้างปูนคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ตกแต่งบ้านเป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะ โดยมีหลังคาเป็นทรงเพิงไม้แงน มุงด้วยเมทัลชีทนะคะ เป็นทรงยอดนิยมของเรานั่นเองค่ะ และผนังใต้หลังคานะคะ ก็มีการมุงด้วยไม้ฝาเชอร่า โทนสีเขียวเข้มค่ะ ผนังภายนอกของบ้านนะคะ ตกแต่งด้วยโทนสีเขียว โดยมีบัวไม้ตกแต่งเพิ่มเติมบริเวณด้านล่างค่ะ มีการติดตั้งประตูหน้าต่างเป็นแบบกระจกใสขอบวงกบสีขาวนะคะ หน้าบ้านมีพื้นที่ด้านหน้ากว้างขวางค่ะ ซึ่งด้านบนเนี่ยก็มีการมุงหลังคาไว้นะคะ เพื่อเป็นที่กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะโดยเสานะคะจะเป็นเสาเหล็กขนาดมาตรฐานค่ะ มาพร้อมกับโครงหลังคาด้านบน แข็งแรงใช้งานได้อย่างคงทนนะคะ และสำหรับด้านหน้านะคะ ก็มีเชิงชายที่ตกแต่งด้วยไม้เชอร่าสีน้ำตาลเอาไว้นะคะ และพร้อมกับมีการติดตั้งหลอดไฟเอาไว้ด้านในนะคะ เพื่อช่วยส่องสว่างในเวลากลางคืนละค่ะท่านผู้ชมและสำหรับบริเวณรอบๆบ้านนะคะ ก็มีการเทพื้นคอนกรีตไว้อย่างดีค่ะ สำหรับใช้เป็นทางเดินรอบบ้าน อีกทั้งยังช่วยเสริมให้โครงสร้างบ้านแข็งแรง กันพื้นทรุดตัวได้อีกด้วยล่ะค่ะและสำหรับด้านหน้านะคะ ก็จะมีการเทปูนคอนกรีตเอาไว้แบบหนาแข็งแรงเลยนะคะ เพื่อไว้ใช้ทำประโยชน์และรองรับการติดกระเบื้องในอนาคตด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในบ้านกันบ้างดีกว่านะคะ และสำหรับภายในนะคะ ก็มีการออกแบบไว้เป็นหนึ่งห้องนอนนะคะ ซึ่งใช้เป็นห้องโถงและห้องนอนเนี่ยรวมกันค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในก็กว้างขวางค่ะ สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ตามมุมที่ต้องการนะคะ มีการตกแต่งผนังภายในบ้านจะเป็นโทนสีขาวนะคะ ดาดฟ้าก็จะเป็นดาดฟ้าแบบเรียบค่ะ และส่วนพื้นด้านล่างนั้นปูด้วยกระเบื้องโทนสีครีมนะคะท่านผู้ชม ภายในห้องยังได้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อทำให้อากาศด้านในเนี่ยเย็นสบายค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ เมื่อเราเข้ามาดูภายในแล้วนั้น ก็จะเป็นการตกแต่งคล้ายๆกับการเป็นห้องเป็นคอนโดนะคะ แต่กว้างขวางกว่าค่ะท่านผู้ชม การตกแต่งนะคะ ก็จะเน้นความสะดวกสบายของคนที่อยู่ค่ะ เหมาะสำหรับคนโสด คนมีคู่หรือครอบครัวเล็กนะคะ และเรามาดูภายในห้องน้ำกันบ้างดีกว่านะคะ ห้องน้ำของบ้านได้ออกแบบเอาไว้ภายในบ้านค่ะ ซึ่งมีประตูทางเข้าติดตั้งเอาไว้อย่างดีเลยจ้ะ และการออกแบบภายในนะคะ ก็จะมีพื้นที่ใช้งานกว้างขวางค่ะ มีการแบ่งโซนเอาไว้เป็นสัดส่วนนะคะ มีทั้งโซนเปียกและโซนแห้งค่ะ เพื่อสะดวกสบายต่อการใช้งาน การตกแต่งภายในนะคะ ก็จะเป็นผนังและมีกระเบื้องโทนสีขาวรวมทั้งพื้นด้านล่างนะคะ จะออกแนวหินอ่อนสวยดีนะคะท่านผู้ชม และภายในห้องน้ำนะคะ ก็มีการติดตั้งเครื่องอำนวยความสะดวกสุขภัณฑ์ต่างๆ เอาไว้อย่างเหมาะสมนะคะ เพียงพอต่อผู้ใช้งาน และเพียงพอต่อแขกเหรื่อที่มาเยี่ยมเยือนค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็ถูกก่อสร้างเอาไว้เหมาะสำหรับใครกันเอ่ย เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็ก หรือว่าคนโสดนะคะ หรือว่าจะเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวเป็นบ้านพักรีสอร์ทก็ได้นะคะ และสำหรับฟังก์ชันการใช้งานของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ ก็มีพื้นที่ระเบียงนะคะ และมีการเทพื้นรอบบ้าน พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดจะอยู่ที่ สามสิบห้า ตารางเมตรนะคะ งบประมาณทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะท่านผู้ชม และถ้าหากว่าท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะคะ อยากจะสร้างบ้านขนาดประมาณนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปยังนายช่างได้เลยนะคะ เบอร์โทรตามนี้เลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นผลงานของช่างเบนซ์พิกัดบุรีรัมย์โคราชนะคะ และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบ้านในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาทหลังนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมชื่นชอบกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย และในส่วนความคิดเห็นของไอเดียบ้านนะคะ ไอเดียบ้านมองว่ามันเป็นห้องที่ใหญ่แล้วก็เป็นห้องที่มีความเป็นส่วนตัวนะคะ อ่า เรียกง่ายๆว่าเหมือนเราไปเช่าห้องอยู่นะคะ แต่ว่าเปิดออกมาเนี่ยมันคือบ้านหลังเล็กๆหลังนึง ซึ่งกระทัดรัดนะคะ แล้วก็เก็บกวาดสะดวก มีพื้นที่ใช้สอย สามารถจอดรถนะคะ หรือว่าสามารถสร้างรั้วขึ้นน่ารักน่ารักได้เลย เป็นไอเดียที่ดีมากๆนะคะ สำหรับคนที่มีงบน้อยเนาะ แล้วท่านผู้ชมล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกับบ้านหลังนี้ สามารถพูดคุยกันใต้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ และไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ไอเดียบ้านก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันอยากจะมีบ้านนะคะ สักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเรา สู้ๆค่ะ และก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านด้วยนะคะ และสามารถติดตามไอเดียบ้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ นั่นก็คือทางแฟนเพจ Facebook ค่ะ ไอเดียบ้านจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของตัวคลิปนะคะ และสำหรับวันนี้ไอเดียบ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ